ชีวิตคนเราจะมี สิบ ปีสักกี่ครั้งกัน โกเล้งเขียนไว้ในนิยายของเขาว่า ถ้าคนเราอายุเฉลี่ย เจ็ดสิบ ปี เราก็จะมี สิบ ปีแค่ เจ็ด ครั้ง สิบ ปีแรกหมดไปกับความไร้เดียงสา สิบ ปีต่อมาหมดไปกับการศึกษาเล่าเรียน สิบ ปีต่อมาหมดไปกับการทำงานและการใช้ชีวิต สิบ ปีต่อมาหมดไปกับการสร้างฐานะและสร้างครอบครัว สิบ ปีต่อมาหมดไปกับการลงหลักปักฐานรักษาสิ่งที่สร้างมา สิบ ปีต่อมาหมดไปกับการรักษาสุขภาพกายใจให้แข็งแรง สิบ ปีสุดท้ายหมดกับการปล่อยวางทุกสิ่ง รอคอยการกลับบ้าน แต่ละสิบปีผ่านไปไวเหมือนโกหก อีกไม่นานปีนี้ก็จะผ่านไป มีอะไรที่เราทำไปแล้วมากมาย แล้วก็มีอีกมากมายที่เรายังไม่ได้ทำ เรารู้ว่าเราใช้สิบปีของเราไปกี่ครั้งแล้ว แต่เราไม่อาจรู้ว่าเราจะใช้สิบปีที่เหลือของเราได้ครบหรือเปล่า แต่มันก็ไม่สำคัญเท่ากับเราใช้เวลาสิบปีของเราไปคุ้มค่าหรือเปล่า ชีวิตของคนเราจะมีสิบปีสักกี่ครั้งกัน ใช้สิบปีเจ็ดครั้งของเราให้คุ้มค่า สรรพสิ่งคือของใช้ ไม่มีอะไรเป็นของฉัน สะสมคุณงามความดี บุญจากวิปัสสนากรรมฐาน เป็นอภิมหาบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีมรดกใดที่มอบให้ลูกคือเส้นทางธรรม